วันนี้ขอนำเรื่อง ถูกรางวัลที่หนึ่ง เผยที่มาเลขเด็ด มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ เรื่องและภาพจากกรุงเทพธุรกิจ แบงคอกบิสนิวส์ ดอท คอม ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ เปิดตัวเศรษฐีใหม่ หลังถูกรางวัลที่หนึ่ง เผยที่มาเลขเด็ดเสี่ยงโชคแล้วเฮง รับเงินล้าน คนดังหลังหวยออกถูกรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ รวมสี่เศรษฐีใหม่ ดวงเฮงมีโชคเงินล้าน ดังนี้ แม่บ้านสาวอุดรธานี ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ สิบสอง ล้าน ร้อยตำรวจเอกสุพจน์โชติพินิจ รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพัก มีนางสาววนิดาศรีวิชา อายุ สามสิบ ปี บ้านชัยวานน้อย หมู่สาม ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจ้งว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง ใบ สิบสอง ล้าน โดยนำสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่ สี่สิบเอ็ด งวดที่ สามสิบแปด หมายเลข แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม จำนวน สอง ใบ มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน จึงได้รายงานให้กับพลตำรวจเอกกีรติกร อมรพัฒน์ภาคิน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพิบูลรักษ์ รับทราบว่ามีคนมาแจ้งถูกรางวัลที่หนึ่ง พลตำรวจเอกกีรติกร อมรพัฒน์ภาคิน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพิบูลรักษ์เปิดเผยว่า นางสาววนิดาให้การว่า ตนเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน ส่วนสามีไปทำงานรับจ้างที่กรุงเทพ โดยปกติตนจะซื้อลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงดวงประจำ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่ ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาขายในหมู่บ้าน ตนจึงได้ซื้อลอตเตอรี่เลข เก้าสาม จำนวน สอง ใบ ซึ่งตรงกับเลขท้ายโทรศัพท์มือถือของตน ตนก็เลยตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เสี่ยงดวง หลังจากผลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออก ตนดีใจมาก เมื่อนำเอาลอตเตอรี่ที่ตนซื้อไว้มาตรวจสอบจึงทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งคู่ สองใบ รับ สิบสอง ล้าน จึงได้เดินทางมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน และก็จะเดินทางไปขึ้นรางวัลที่กรุงเทพต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลข แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม ปรากฏว่ามีผู้โชคดี เป็นหญิงอยู่พื้นที่จังหวัดนครพนม จำนวนสองคน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้โชคก้อนใหญ่ เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ รับโชคในวันออกพรรษา แบ่งกันไปคนละหกล้านบาท รวม สิบสอง ล้านบาท โดยหญิงรายแรกคือนางสิริกัญญานินเนตร อายุ สี่สิบ ปี เป็นภรรยาของพันโทอุทัยนินเนตร หรือผู้พันโก ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สาม และนางสุภาพโฉมเฉลา อายุ ห้าสิบเก้า ปี ข้าราชการบำนาญ ซึ่งคุณนายสิริกัญญา นับถือเป็นคุณแม่ตั้งแต่ผู้พันโก ย้ายมารับราชการที่จังหวัดนครพนม นางสิริกัญญาเล่าว่า เมื่อห้าหกวันที่แล้ว ตนและนางสุภาพได้เดินทางไปซื้อของฝากที่ลานพญาศรีสัตนคราช ริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนสุนทรวิจิตร เขตเทศบาลเมืองนครพนม และได้เดินไปเลือกซื้อลอตเตอรี่บริเวณหลังองค์พ่อปู่พญานาค ตรงหน้าห้องน้ำ ซึ่งมีพ่อค้าและแม่ค้านำแผงมาตั้งขายเรียงรายกันเป็นจำนวนมาก ตนจึงได้เลือกซื้อลอตเตอรี่จำนวนสิบคู่ คู่ละสองใบ หนึ่งในจำนวนนั้น นางสุภาพ คุณแม่ที่นับถือกัน ได้ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขลงท้าย เก้าสาม เนื่องจากคุณแม่สุภาพอยากได้เลขดังกล่าว ซึ่งตรงกับเลขหน้ารถยนต์มิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่ ทะเบียน เก้า กไก่ลอลิง สามสองแปดห้า หลังเลือกซื้อ ตนและนางสุภาพก็แบ่งกันเก็บไว้ ภรรยาผู้พันโก คนดวงเฮงเล่าต่อว่า กระทั่งถึงเวลาหวยออก ตนนำโทรศัพท์มือถือมาตรวจ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลข แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม ที่แรกก็ไม่เชื่อสายตาตัวเอง จึงเอามือถือยื่นไปให้น้องชายผู้ทำหน้าที่ขับรถดู พร้อมกับบอกว่าเป็นไปได้หรือเปล่านี่ ว่าพี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง น้องชายยืนยันหนักแน่นว่า สิ่งที่พี่เห็นมันคือความจริงทุกอย่าง จึงเกิดอาการช็อกไปพักหนึ่ง หลังตั้งสติได้จึงให้น้องชายพาตนและนางสุภาพไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ที่สถานีตำรวจภูธรปลาปาก เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากที่ตั้งหน่วย ค่ายพระยอดเมืองขวาง หากไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครพนม เกรงว่าจะวุ่นวายและไม่มีที่จอดรถ เนื่องจากอยู่ในช่วงงานประเพณีไหลเรือไฟ มีผู้คนพลุกพล่าน ต่อมาเพื่อนบ้านในค่ายพระยอดเมืองขวางทราบข่าว ต่างแห่มาแสดงความยินดีเต็มบ้านพัก สำหรับเงินที่ได้รับหกล้านบาทเบื้องต้น สิ่งแรกที่จะทำคือ ปูกระเบื้องหินอ่อนหรือหินแกรนิตบริเวณอนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวาง ที่อยู่หน้าทางเข้าค่าย และศาลปู่พระยอดเมืองขวาง ที่อยู่ด้านหลังค่าย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในค่ายแห่งนี้ ที่ทหารทุกคนกราบไหว้สักการะ หนุ่มขับรถแบ็คโฮ ดวงเฮงรับโชคหกล้าน เมื่อช่วงเย็นวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่สี่ บ้านโนนบก ตำบลโพชัย อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ได้มีญาติและเพื่อนบ้านมาแสดงความยินดี กับนายสมใจศรีหาบุตร หรือกู่ อายุ สี่สิบ ปี หนุ่มโสด อาชีพขับรถแบ็คโฮ ซึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างคับคั่ง และได้มีการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่ม นั่งสนทนากันถึงความโชคดีในวันนี้ โดยก่อนหน้านั้น ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ เป็นหลักฐานกับร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองบัวลำพูไว้แล้ว หลังจากถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง ฉบับงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายเลข แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม งวดที่ ยี่สิบแปด ชุดที่ สี่สิบ จำนวนหนึ่งใบ เป็นเงิน หกล้านบาท นายสมใจหรือกู่ เล่าว่าเป็นคนขับรถแบ็คโฮให้กับเจ้าของธุรกิจก่อสร้างภายในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพู ปกติชอบซื้อหวยเสี่ยงโชคและก็ถูกมาแล้วสี่งวด แต่จะได้ประมาณงวดละ หนึ่งหมื่น บาท จนเพื่อนมักจะแซวเรียกว่าอาจารย์กู่ และวันที่หวยจะออกเพื่อนก็มักจะโทรมาสอบถามว่าจะซื้อหวยตัวไหน แต่ครั้งนี้เป็นวันที่ดีใจที่สุดเพราะถือว่าถูกรางวัลมากที่สุด เป็นวันที่ตนเองดีใจเป็นที่สุด ประมาณสองวันก่อนวันหวยออก ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ปั๊มกิจเจริญ ในใจอยากซื้อเลข ห้าเก้า เก้าสาม และ หกสาม จึงเลือกหยิบมาสามใบ หนึ่งในนั้นก็คือใบที่มีเลขท้าย เก้าสาม เหลือใบเดียว แต่คนขายลอตเตอรี่บอกว่ามีอยู่สามใบ และมีคนซื้อไปแล้วสองใบ เหลือเพียงใบเดียว ในใจก็หวังไว้เพียงเลขท้ายรางวัลเท่านั้น พอตอนที่หวยออกก็นอนดูอยู่ในบ้าน จำเลขที่ออกได้กับลอตเตอรี่ที่ซื้อก็รู้สึกดีใจมาก ซึ่งเงินที่ได้จะเอาไปช่วยให้แม่และน้องสาวสร้างบ้าน เพราะตอนนี้ได้รื้อบ้านกองไว้แล้ว ก็จะได้เงินนี้ไปสร้างพอดี นายสมใจหรือกู่หนุ่มดวงดียังเล่าว่า ก่อนซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ฝันอะไร นอกจากจะตามเลขห้าเก้าเท่านั้น ส่วนเลขที่จะซื้อ ถ้าซื้อใต้ดินเลขดังทั้งสามตัว ถ้าถูกเจ้ามือจะจ่ายครึ่งเดียวเลยไม่ซื้อ จึงมาซื้อลอตเตอรี่ เมื่อได้เลขเก้าสาม ก็เลยตัดสินใจซื้อไว้ พอได้ยินเสียงทบทวนการออกสลากมีเลขเก้าสาม ตนเองคิดว่ายังไงคงถูกรางวัล และบอกแม่ว่าอย่างน้อยถูกเลขท้ายแน่ๆ โดยความไม่มั่นใจเลยขึ้นไปฟังและตรวจสอบรางวัลที่หนึ่ง ตนเองดีใจสุดๆ ที่ลอตเตอรี่ที่ตนซื้อมาถูกรางวัลที่หนึ่ง จึงเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองบัวลำพู ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไป พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์